เป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่สำหรับทางขันน้ำเพื่อใช้ในการกักเก็บน้ำเพื่อป้องกันอุทกภัยรวมถึงการผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อตอบสนองการชุมไซให้แก่ประสาชุนซึ่งทางเทิงของเขื่อนเป็นทางน้ำล้นและทางกองของเขื่อนเป็นทางน้ำหลอดเพื่อปั่นกระแสไฟฟ้าสำหรับเขื่อนแล้วมีขนาดใหญ่และน้อยแตกต่างกันไปและมีกำลังไฟฟ้าการผลิต ที่แตกตกกงันไปาสำหรับคลิปนี้เราจะมาจัดอันดับ5อันดับเคลื่อนที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาสมาชิกประเทศอาเซียนซึ่งเฮาวัตจะขนาดแลกกำลังไฟฟ้ามาเห้ลายซื้อเคลื่อนที่จัดมานี้แม่นบรรดาประเทศที่มีเคลื่อนไฟฟ้าเท่านั้นและมีกำลังไฟฟ้าการผลิตหลายกว่า400เมกะวัต ก่อนจะเข้าประเด็นท่านาหมบอว่าคนเฮาหายใจ1 7 2 8 0ื่น0ัง0 0บครั้งหา2 0 0นปอยครั้งตรงนซึ่งเ้ามาเริ่มจากอันดับที่5เคลื่อนเซซานประเทศกัมพูยียเคลื่อนเซซานซึ่งตั้งอยู่ในแม่น้ำเซซานมีรวงสูง1 0 0ซาวเมตรและมีรวงยาว1,050เมตร มีกำลังการผลิต400เมกะวัตต์และสามารถกักเก็บน้ำได้3,450ลูกบาศก์เมตรมาต่อด้วยอันดับที่4เขื่อนเยวาประเทศเมียนมาเขื่อนเยวาตั้งอยู่ในน้ำมิดเงะมีร่วงสูง1 3 4เมตรและมีร่วงยาว690เมตร มีกำลังการผลิต790เมกะวัตต์และสามารถกรเก็บน้ำได้3,550ลูกบาศกแบบ์เมตรอันดับที่3เขื่อนศรีนครินทร์ประเทศไทยเขื่อนศรีนครินทร์ตั้งอยู่แม่น้ำแคใหญ่มีรวงสูง140เมตรมีรวงยาว610เมตรมีกำลังการผลิต700เเมกะวัตต์ และสามารถกักเก็บน้ำได้1 7 000, 7 4 5ล้านลูกบาศเมตรซึ่งมาต่อโดยอันดับที่2เขื่อนไซญยมโบรีประเทศลาวเขื่อนไซญายาโบรีซึ่งตั้งอยู่ในแม่น้ำของมีลวงสูง33เมตรมีลวงเงาว787เมตรมีกำลังการผลิตไฟฟ้า1,285เมกรวัต และสามารถกัาเก็บน้ำได้5,450ล้านลูกบาศเมตรอันดับที่1นึ่งคือนเซินลาประเทศเวียดนามเคื่อนเซินลาซึ่งตั้งอยู่แม่น้ำสงดาหรือแม่น้ำดำมีลวงสูง138เมตรและมีรวงยาว9 6 1เมตรมีกำลังการผลิต2,660เมตรมกวัต์ และสามารถกักเก็บน้ำได้9 2 6าล้านลูกบาทเมตรและทา่านฮูบูวาอีกห้าประเทศที่แอดมินบอได้ก้าวถึงนั้นแมนประเทศที่มีกำลังการผลิตไฟฟ้าโดยพลังงานดินนั่นก็คือทางหินและพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งมีอยู่ในประเทศ มาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์และประเทศบรูไนและท่านสามารถติดตามคลิปต่อไปทางซ่อง Inside the Story ได้สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำมาสบายดี